สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand พี่ต้อยพามาดูแปลงถั่วฝักยาวนะคะ นี่ กำลังงามเลยค่ะดู ทำค้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค้างสวยเชียว เราเดินดูแปลงถั่วฝักยาวกันนะคะ อุ้ยดู นี่ เดี๋ยวเวลาเขาโตขึ้นมาเขาก็จะพัน ต้นไอ้เนี่ยค้างนะคะ เก็บสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังต้นกำลังเริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเขาก็จะเลื้อยขึ้นเสานี่แหละค่ะ เลื้อยขึ้น ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกอะไรก็ได้ลดโลกร้อนนะคะ เราก็ปลูกได้ทุกอย่างของกิน นี่ค่ะ ของกินปลูกได้ทุกอย่างเลยค่ะ ถั่วฝักยาวงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใกล้ถนนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ขึ้นค้างนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นค้าง ดูสาหร่ายนะ ในน้ำสาหร่ายขึ้นเต็มเลย สาหร่ายน้ำจืด แต่กินไม่ได้นะ มันเป็นสาหร่ายอะไรกันไม่รู้ แต่พี่ต้อยจะพามาดูถั่วฝักยาว นี่ค่ะ ถ้าเราปลูกผักกินเองได้ก็โอเคนะ เรามีพื้นที่นิดหน่อย เราปลูกในกระถางในอะไรก็ได้นะคะ เราสามารถปลูกได้หมดนะคะ ในกระถางใน มีพื้นดินหรือว่าตรงไหนก็ได้แล้วเราก็ทำค้างให้เขา พวกพวกนี้เป็นพืชล้มลุกนะคะ เดี๋ยวก็นั่นปลูก เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ปลูกผักกินเอง คะน้าผักกาดผักบุ้ง เอ่อ บวบนะคะ แตงกวานะคะ ปลูกเราได้กินผักปลอดสารด้วยนะคะ แล้วก็ เราลดโลกร้อนด้วยด้วยนะคะ แล้วถ้าเราไม่ขายเราก็แบ่งปัน แต่ถ้าเหลือเราก็ขายได้นะคะ เดี๋ยวนี้ ผักปลอดสารคนยิ่งชอบนะคะ นี่ค่ะ พี่ต้อยก็เลยพามาปลูกถั่วฝักยาวนะคะ มาดูถั่วฝักยาว นี่ต้นนี้จะเลื้อยขึ้นแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวพอเลื้อยขึ้นไปมันก็จะห้อยสวยนะคะ คนก็เราก็มาเก็บได้เนี่ยเห็นไหมเก็บง่าย อยู่ติดถนนนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าที่ไหนในกรุงเทพในเมืองทุกที่ สามารถปลูกกินเองได้หมดนะคะ แบ่งปันขายได้นะคะ นี่ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูถั่วฝักยาวนะคะ ปลูก ง่ายๆ หยอดเมล็ดเดี๋ยวก็ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นร้าน โอเคนะคะ พี่ต้อยก็ bye bye ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ คลิปสั้นๆ เราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ นี่น้ำตรงนี้น้ำทุ่งนาก็ตักรดได้เลย ค่ะ โอเคค่ะ bye bye ขอบคุณที่รับชม ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก Thank you for watching. Please come again. Bye จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ bye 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 ค่ะ